เดี๋ยวจับดิ
พี่แบงค์ได้ละมั้งนู่นน่ะ
ออเดถืออะไร
ถือกบ
แบงค์ได้แล้วไปเอาดิลูก
อะไรนะ ออเดถืออะไรนะ
ถือกบ
กบเอามาจากไหนอะ
ใส่กระแป๋งเลยไป
นู่น
ฮะ
นู่น
เดมาทำนาเหรอวันเนี้ย
ไม่กลัวเหรอ
ไม่ได้
อะแล้วเดไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
เฮ้ย เฮ้ยพี่เตยก็ไม่กลัว
โอ้ ใบเตยพร้อมเลยนะเธอ ไป
ไม่หนักไปเลยเอาไปไว้แต่ไปใส่ไปใส่ตะกร้าเร็วๆเร็วไป
ไม่เอา นะ
ใส่กระแป๋งอะไรถุงมาทำไม
ใส่ไปใส่กระแป๋งไปใส่กระแป๋งไปเร็ว
ถือไม่ไหวแล้ว
เอาไปเร็วๆให้น้องถือให้น้องช่วยถือ
ไปเร็วๆวิ่ง
อ้าวให้น้องช่วยถือดิอดิมถือดิ
น้องถือ
โดนถือไม่เอาไปไปไป
เออหนูถือให้น้องถืออ่ะ น้องถือหน่อย ให้น้องถือน้อยนึงลูก
เดี๋ยวให้น้องจับบ้าง
อ่ะ น้องจับน้อยนึงเออไปถือไปใส่กระแป๋ง กระป๋องกระแป๋ง
มาทำนาเหรอคะวันเนี้ยคุณ คุณคะ
มันแปะ
คุณคะคุณมาทำอะไรคะ
วันนี้มาย่ำนา
แม่
มาทำ
ย่ำ
เมื่อกี้มัน
อะไรคะ
เครื่องโอ้ยพี่พี่แบงค์ได้อีกแล้วลูกพี่แบงค์ได้อีกแล้วเร็วเร็วเร็ว
แม่เมื่อกี้มันแปะมือ
เรียกจับปลาได้แล้วมาดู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  อันนี้มาดูแล้ว
ปลายี่โสกับปลาขาว
ทีมมากับยาย อือหือคู่แฝด
กลัว
เอ้าเอ้าทำไมเอ้า แล้วแล้วเก็บแล้วแล้วเดี๋ยวรถเหยียบ
ท้อง
ไปแล้ว
เอาพี่ดิมพี่ดิมมา
คู่แฝดยายหลาน
พี่ดิมมา
มันตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไหนดูที่แม่ค่ะดูหน่อย
มันตายยังอ่ะ
มัน
มันตายแล้วมันเพิ่งตายเนี่ย
มันยังกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่เลยอ่ะน้องดีม
เอาใส่ถังไว้แล้วมันมีน้ำต้องให้มันอยู่ในน้ำลูก
น้องดีมถือไป ไปเดี๋ยวล้างเดี๋ยวเรายายล้างน้ำเหมืองนี่มา
ลนไปน้ำกันด้วยล่ะ
นี่ขอจับ ขอจับ
อันนี้มาเดินมาดิ
ไปดูด
ฮะ
ไปดูด
ไปดูดโอ้
<laughs> ใช่เหรอใบเตย
โอ้ย
ใบดูดมันเป็นยังไงใบดูดอ่ะนี่มี เหมืองน้ำด้วย
อ้าว
เอ้
หาง หางกบ ไปดูดนะ
คนทำนา จะลงเล่นขี้โคลนแต่ว่าเดเล่นขี้โคลนได้เปล่า ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะมันสกปรก
แม่ไม่ให้ ใหญ่
ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
โป๊ก
หันมาดิหันมาบอกแม่
แม่ แม่ไม่ให้เนี่ยค่ะแม่ถือกล้องอยู่ค่ะ
<laughs> แม่ไม่เล่นผมสกปรกจริง กลัวไม่มีคนจับเพราะแม่ไม่ได้ลงด้วย
ก็แม่ไปลงอ่ะนี่ไง
ว้าแม่มีชุด
นี่ไง
อะไรอะใบเตย
เปล่า
อะไรลูก
นี่ปะ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยกบจริงด้วยน่ะดึงมาดิ ปลาปลาเผาอะดิมันโดนอันนี้เปล่า น่ะดูน่ะดูแม่ดึงให้
เขาดึงเองปลา
เออปลาดูดจริงด้วยเฮ้ยจริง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 ปลาจริงจริง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เด่นดิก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 เลยไหนดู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  เฮ้ย
ปลาอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะปลาอะไรอ่ะ
ปลาดูด
มานี่
มาดู
ให้ยายให้ยาย
ไอ้ปลาดูดน้อยนี่วะ
เดี๋ยวว่าตายเลย
เอ้า
เป็นคนเจอคนแรกแล้วนะตาดี
จะหน่อย
ไป
จะหน่อยใส่นี่สิ
ไปแล้วไปใส่ถังแล้ว
ไปไปใส่ถัง
ใส่ถังอ่ะ นู่น
ขบวนการจับปลา นี่มีน้ำเล่นด้วยแต่ว่าไม่กล้าเล่น พอดีม
โอ้ยอ้วนกู
เดินตูดบิดเลย
แทงเอามีด
แจ้งจับปลานี่คนจับปลา พอเดจะขอขึ้นรถคันนี้แต่ว่าขึ้นไม่ได้กลัวหล่น ไม่มีคนจับ ไปเตยอะไรในถุงอะเตยอะไรในถุง
เออปลาปลา ไม่ต้อง